คณะศิษย์หลวงพ่ออ่องนี่เลี้ยง นะเลี้ยงโรตี
คนที่ตักเลยตักเลย
ตอนนี้เราก็มาเป็นเจ้าแรกของงานเลยนะทุกคน ยังไงล่ะ
นะครับขอให้การต้อนรับนะขอให้การขอบคุณ นะครับท่าน
จากที่เราตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยนี่
คณะครูไก่คณะ
ก็มีคนมารอต่อคิวที่จะลองเลี้ยงโรงทานของเราแล้วทุกคน
ญาติโยมที่มาเลี้ยงเนี่ย เห็นตรงไหน
นี่แฟนคลับตัวน้อยๆของเราก็ต่อแถวแล้วนะครับ
ต่อแถวกัน หลับไปตั้งนานแล้ว เพราะว่าสั่งเจ้าของโรตีไว้ ว่าให้ทำแบบวิปัสสนาทีละอันทีละอันอย่างนั้นจะหมดเร็ว
เอาละทุกคนแค่เปิดงานการตลาดของเราก็พุ่งกระจายเลยทุกคน
คณะโรงทาน พี่น้องที่เคารพ
ทุกคนรอคอยเวลานี้กันมานานแล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอดูกันเลยนะว่าการแจกวันนี้ของเราจะมันแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกัน ของเรามีแถวเดียวเท่านั้น ถ้าไม่เข้าแถวเราไม่แจกนะ
ละร้อยเอารับวัตถุมงคลไปวัดเสวรีพระชาลีติ
นี่คือพระเอกของงานเราวันนี้ครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันครับ <laughs> เจอตลอด ใช่ครับ
แบงค์หลังแบงค์นี่ก่อนเลย
ครับ
นะ
สวัสดีครับผมไก่โกกิ วันนี้แน่นอนเราจะมาทำอะไรนี่ จากบรรยากาศ วันนี้เราจะมาเลี้ยงโรงทานนะทุกคนนี่ วันนี้เรามาเลี้ยงโรงทานกันอยู่ที่วัดเขายายพริ้ง วันนี้เราก็มาถึงกันแต่มืดเลยทุกคน มาเดินทางมาเราเป็น ร้านแรกของวันนี้เลยทุกคนของงานเลยนะโอ้ มาถึงยังไม่มีใครเลยดิดูทุกคนไม่มีใคร มีเราแค่เจ้าเดียวนะทุกคน วันนี้เราก็มากันแต่เช้ามืดนะ และเราก็เตรียมตัว มาพร้อมกับการที่เราจะมาเลี้ยงในวันนี้นะทุกคน นี่ดูบรรยากาศของเช้าวันนี้ นี่แน่นอนเราก็เตรียมตัวตั้งร้านตั้งพื้นที่ของเราเรียบร้อยแล้วทุกคน เตรียมรองรับกับคนที่จะมาทำบุญลงทานกฐิน ที่นี่เลยนะที่วัดเขายายพิง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบุญงานกฐินวันนี้จะมีคนมาร่วมงานมาเที่ยวงานทำบุญกฐินของเรามากน้อยแค่ไหนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยแต่แน่นอนเดี๋ยวตอนนี้เราจะเตรียมตัวทำถวายพระก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
สิบก็ออกนี่เลี้ยงนะเลี้ยงโรตี
ครับผม
เสียเจี้ยมเนี่ยเสียเจี้ยมเป็นเจ้าภาพ
ครับผม
หลับไปตั้งนานแล้ว เพราะว่าสั่งเจ้าของโรตีไว้ ว่าทำแบบวิปัสสนาทีละอันทีละอันอย่างนั้นที่หมดเร็ว
โอ้โห
โยม
นี่แฟนคลับตัวน้อยๆของเราก็ต่อแถวแล้วนะครับ
ต่อแถวแล้วจะได้นานเนี่ย
สงสัยวันนี้เราจะขายดีเผลอๆเราอาจจะหมดก่อน
ต่อแถวแล้วก็จะได้นาน
เจ้าอื่นๆเพราะว่าเรา
โยมครับเร็วๆเข้าโรตีอ่ะ
มาก่อน เราตีตลาดก่อนใครครับวันนี้
หิว
เอาละทุกคนแค่เปิดงาน
คณะโรงทาน
การตลาดของเราก็พุ่งกระจายเลยทุกคน
พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ และขอความสุขสวัสดีครับเจริญสีเจริญผลเจริญผล
แน่นอน มีคนมาต่อคิวเราตั้งแต่เริ่มงานแล้วทุกคน
เจริญมั่งเจริญมีสุขสวัสดีครับไปยังคณะท่านพ่อแม่พี่น้อง
ยังไม่มีใครเริ่มเลย
ที่กองพระป่านี่เอาแล้วตัวมันไปไหน
โอเคทุกคนตอนนี้ เราก็กำลังดำเนินการจัดจาน
พี่น้องรู้ไหมฮะตัวมันอยู่ตรงไหน
นี่
ตัวมันอยู่ในโรงทานเนี่ยตัวมันกำลัง
เราจะนำไปถวายพระนะทุกคน
รับของอยู่เนี่ย
แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราถวายพระเสร็จเนี่ยเราจะดำเนินการแจกแบบไม่มีอั้นเลยนะทุกคนนี่ ตอนนี้คนก็หลั่งไหลมาในงานเลี้ยงโรงทานกฐินของวัด เขายายพิงแล้วนะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆอย่างนี้ไปคร่าวๆก่อนนะ นี่ ทุกคน เขาก็มาเลี้ยงกันหลายเจ้านะวันนี้ก็มี มากอยู่นะนี่กับข้าว นี่เฮ้ยทุกวัดที่จะพลาดไม่ได้เลยนะเราจะมีขนมครกนะทุกคนนะนี่ขนมครกยังไงล่ะ
นะครับขอให้การต้อนรับนะขอให้การขอบคุณ
คอย
นะครับท่าน
ใช่ไหมผมรู้
ท่านเสกสรรสทเสก เอาขนมมาเลี้ยงด้วยครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
โอ้ นี่ ข้าวน้ำพริกผักนะทุกคนเนี่ย
แล้วก็
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีน้ำพริกผักด้วยนะ
สำหรับเจ้าภาพหลอดไฟ พี่น้องที่เคารพครับสาม
ถ้าใครยังไม่มานี่ต้องรีบมาเลยนะตอนนี้
เราก็จะต้องเป็นที่หนึ่งตลอดไปเพราะส่วนมากก็จะเอาคนที่หนึ่ง
ของยังแน่นอยู่นะถ้าหลังจากนี้แล้ว
นะครับ อย่างสอนจอเขาก็เอาคนที่ได้อันดับหนึ่ง
อาจจะไม่รับประกันนะว่าของจะเหลือแค่ไหนนะทุกคนนะ
ใช่ไหม นายนั้นก็ขอ
ตรงนี้เขาก็มีบ้าบิ่นนะทุกคน
เรียนเชิญนะครับพี่น้องผู้ใหญ่ก็เลือกก็เอาแค่คนเดียวเพราะว่าเอาคนที่ได้ที่หนึ่งขอบารมีสักท่านหนึ่งครับช่วยมาเดินดูนี่หน่อย
ไงล่ะ โอ้บ้าบิ่นน่ากินมากทุกคน
ครับพันแรกครับ 1,000แรก นะครับ
โอ้ มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรนะ
ขอบารมีสักหนึ่งหลอดฮะทำหน้าที่ สืบต่อไปได้ครับแต่ขอบารมีสักหลอดหนึ่งสักหลอดหนึ่งหลอดที่
ไปเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ที่ ร้านของเราบ้างดีกว่าว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะ
อาจจะได้ส่งมอบเพราะว่าตั้งแต่จับไม้มา เจ้าภาพ
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับผม
เอาเดี๋ยวแจกพระคนละองค์ก่อนเจ้าภาพภาษา
นี่ ตอนนี้
แจก
แฟนคลับของเราก็มาใจจดใจจ่อรอต่อคิว
พระศรีวลีก่อน
ต้องการอีก 3คน
นี่รับของของเราอย่างหนักหนาฝาคั่งเลยนะทุกคนนี่
ถือไว้ก่อน อีก 3 คนอีก3คนคนละร้อยเลย
ลองมาดูกัน ว่าลูก นี่แฟนคลับเรามามากมายเลยวันนี้
ได้เหรียญหลวงพ่ออ๋องด้วยใช่ไหม
ทุกคนรอคอยเวลานี้กันมานานแล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอดูกันเลยนะว่าการแจกวันนี้ของเราจะมันแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
นั่งรอเดี๋ยวนะ นั่งรอ พี่น้อง
การแจกของเรามีแถวเดียวเท่านั้น
แค่6 ถุงนะ
ถ้าไม่เข้าแถวเราไม่แจกนะ
ครับถุงละ 100 เอารับพระวัตถุมงคลไปพระศรีวลีณชาลีติ
คนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ณชาลีติมหาลาโภ
เดียว ไปถวายพระ เอา
เดินทางนำซองมาด้วย
เอาเดี๋ยวไปถวายเองเลย
วันนี้เรามีพนักงานเสริมมาผ่อนแรงเราด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวไปถวายเอง เดี๋ยวไปถวายเอง พี่น้องเหลืออีก5 ถุง อีก5 โลพุทธะอิมานิสังฆสาโอสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ตังสุรานิ
วันนี้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะทุกคน
ปริวารานิ ปฏิคันหา
ลืมไหม
เข้าแถวเข้าคิวกันให้เป็นระเบียบนะทุกคน เราจะแจกแค่คนที่อยู่ในแถวเท่านั้น
นาหลอดไฟติดไปแล้วยังไม่มีเจ้าของ
เปิดทำการแล้วพี่
ตอนนี้
ใช่ครับ
แล้วอีกหลอด
อย่างเป็นทางการ และก็อุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิม
หนูรอประเดี๋ยวนะเดี๋ยวได้สักคนก่อน แล้วจะให้ถวาย
รับรองไม่มีขาดสาย
ปัจจยาถวาย
มีแต่ของจะขาด
หลอดไฟรอประเดี๋ยวนะหนู
เพราะทำไม่ทัน และเราก็ยังไม่ได้หยุดแจกแต่อย่างใดนะทุกคนนี่
ถ้าไม่ได้ เจ็ดต้นเนี่ยไม่เป็นไร
แฟนคลับเราก็ไม่ท้อไม่ถอยกับการยืนรอโรงทานของเราในวันนี้เลยนะทุกคน
คือใจเนี่ยมันอยากหาครบเจ็ดต้นนั่นแหละ แต่ว่า
แต่ก็ยังมีเจ้าภาพที่เขานำโรงทานมาเลี้ยงกันต่ออีกนะทุกคน
ไม่มีเจ้าภาพเลย
นี่
นะครับพอตกนี้เราขอบารมีสักหนึ่งต้นได้ไหม
มีข้าวสารอาหารแห้งอะไรอย่างนี้ด้วยนะทุกคน
นะครับประกาศในงานนี้แต่ว่า
แถวเราก็ยาว
ปัจจัยเอามาให้พระอาจารย์ทีหลัง
แบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว
ขอบารมีสักทั้งหมดเลยก็ได้
และเวลาของพิธีการกฐินก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วทุกคน แต่เขาก็ยังยืนรอกันแบบไม่ท้อถอยในการเลี้ยงโรงทานของเราวันนี้ทุกคน
ไปที่ไหน โจ้นี่คณะที่สอง
<laughs> ยืนดูเพลินเลยพี่
อ้าว ไม่ต้องจะถวายข้าวสารมาให้ตรงนี้ร้อยเดียวแล้วหยิบข้าวสารอมข้าวสารไว้
ยืนดูเพลินๆ
ทำบุญร้อยนึงเอาใครทำบุญร้อย
อดทนรอกันหน่อยนะใกล้แล้ว ใกล้จะหมดแล้วขายดีจัด
อยากจะขายตัว
ไม่คิดจะไปเข้าคิวร้านอื่นมั่งเหรอครับ
ขายอะไรเขาก็มีครอบครัวแล้ว
ร้านอื่นก็ยังมีของนะ อดทนกันหน่อยนะอดทนกันหน่อยนะร้านอื่นก็ยังมีของนะไม่เมื่อยกันเหรอมายืนรอร้านเดียวเนี่ย
ตอนนี้ขอถือโอกาส พี่น้อง อย่าเพิ่ง
และแล้วก็ใกล้เวลาสิ้นสุดของการรอคอยแล้วทุกคน แล้วต่อไปนี้คิวของเราที่เหลือก็คือ22คิวเท่านั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เอาแล้วครับอ้าว20ยังได้อีกครับ ยังได้อีก2ยังได้อีก2คนครับ อ้าว21อ้าวยังเหลือคิวอีก1คิวครับผมรับสมัคร1คิวนะครับ เราจะสิ้นสุดการแจกเร็วๆนี้แล้วครับ โอเคครบครับผมใครมาต่อคุณพี่นี่ต้องบอกเขาแล้วว่าหมดที่ผมนะเขาจะได้ไม่ต้องรอโอเค
มีทางแจกเยอะด้วยนะ
ตอนนี้หมดแล้วจ้ะ หมดแล้วจ้ะครับ
มีน้ำมีข้าวจะ เดี๋ยว ก่อนทางวัดออก
นี่ไงมาแล้ว
นะครับไม่ต้องให้ทางวัดออก นะ แบงค์หลังแบงค์นี่ก่อนเลย
ครับ
นะ
ครับพร้อมด้วยนายกเทศบาลเมืองพระด้วยครับนายกเก่งไปครับตอนนี้ขบวนแห่ผ้ากฐินในปี2568ออกเลยครับ
ได้เวลาแล้วทุกคน คณะแห่กฐินเขาก็กำลังแห่กันอย่างเมามันเลยนะทุกคนนะ
ได้เวลาทอดกฐินจะเริ่มในที่นี้ ลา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  วันเพ็ญเดือน12เสียงของเราก็ยังพอมี สงกรานต์ปีทุกปีไม่ขาด
โอ้ยลื่น
งานบ้านใหม่แม่คนที่ไป เอาจากที่เดียว
เอาเสริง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 
รำวงยามมิละสุขเสรื่นรำเต่งป้าเต่งป้าเต่งป้าแล้วมาสุขใจในเรื่องลมรักที่ชมน่ารมสุขเลย
นี่คือพระเอกของงานเราวันนี้ครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันครับ เจอตลอด ใช่ครับ
เรียบร้อย ครับเรียนเชิญครับเข้าสู่ศาลาที่เดิมได้เลยเสริมเกียรติครอบครัวบำรุงพงศ์ คุณสุรพงษ์คุณจันทนา ไปสองตัวเลยตัวไหนตัดเลยตัดเลย
และแล้ววันนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนกับการเลี้ยงโรงทานกฐินวัดเขายายพริ้งของเราวันนี้ทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้กับช่องไก่โกกิด้วยนะทุกคนแล้วเรามาดูกันว่าคลิปหน้านี้เราจะไปทำอะไรเราจะไปเลี้ยงที่ไหน ตามไปดูกันเลยทุกคนวันนี้ไปก่อนไป
ทางโค้ง ทางโค้ง ไม่ร้อน
โอ้ เส้นทางไปเลี้ยงโรงทานวันนี้ของเรา ช่างแสนธรรมชาติและราบรื่นจริงๆทุกคน โอ้
ลาบเผ็ด ลาบด้วย กินไม่ถนัด เอาไปกินว่า
บรรยากาศธรรมชาติเหลือล้น ถ้าใครยังไม่มาก็ลองมาเที่ยวดูได้นะ เป็นวัดเล็กๆที่ร่มรื่น
ไม่เล็กเลยใหญ่
ไม่เล็กเนาะ
วัดใหญ่
วัดค่อนข้างใหญ่เลยแหละ
ศาลาหลังใหญ่บึ้ม
มีความร่มรื่นมีความ เป็นธรรมชาติเนาะอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยสงบ
อยู่กับธรรมชาติเลยต้นไม้เยอะมาก
จะ
ศาลาหลังใหญ่บึ้ม
ก็สงบไปอีกแบบ